สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพลเลขเด็ดเลขเด็ดลุงพลนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูสูตร ที่ไม่ต้องคำนวณอะไรเลย เราดูเลขหลักอย่างเดียวนะครับ ว่าเราจะปักหลักไหนต่อ หรือเล่นเลขวิ่งเลข 19 ประตูอะไรดี รอบนี้จะเป็นเลข 9 นะครับ ถ้าดูจากตัวเลขเมื่อกี้แล้ว ดูจากอะไรใช่ไหมครับ แอดมาเลยครับที่ LINE @samartpro เราจะพาคุณดูหรือไม่เราจะให้สูตรคุณไปใช้แทงกันเองเลย โอเค เราแทงไปแล้วนะครับ ทั้ง 2 ตัวและเลขวิ่ง ผมจะขอเล่นสักตัวละ 100 บาทนะครับ โอเค ส่วน วิ่งบนนะครับ ผมจะขอเน้นหน่อยเป็นตัวละ 3,000 นะฮะ หนักๆ เน้นๆ กันไปเลย วางเดิมพันได้เลยครับ ยืนยันมารอดูกันนะครับ ว่าสูตรที่ผมมีนี่มันจะใช้ได้หรือเปล่า
Fresh photos with the bomb lady.
Babe.
Minnesota Vikings. Ooh. Be bomb.
บวกมาแล้วนะครับ บวก 9,000 บาทเลยทีเดียว ได้กำไรมาอยู่ 4,100 บาทนะครับ จากยอดที่แทงไปเมื่อกี้ เรามาดูเลขถูกรางวัลกันครับว่าถูกอะไร 08 นะครับ มาหลักศูนย์จริงๆด้วย ราคาที่ได้ก็คือ 100 บาทเป็น 9,000 นะครับ ใครอยากได้สูตรดีๆ สูตรเด็ดๆ วันนี้แทงหวยยี่กี่ยังไงให้เข้านะครับ แอดมาเลยที่ Line @samartpro เรามีทั้งหวย บาคาร่า คาสิโน ฟุตบอล เรามีทุกอย่างนะครับ เครดิตฟรีก็มีมาแจกกันเรื่อยๆ เจอกับกลุ่มแอดมิน ในกลุ่ม Line @samartpro ได้ทุกวันทุกเวลานะครับ ยังไงไว้เจอกันในกลุ่มครับ สวัสดีครับ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร
แอดมาได้เลยที่ Line @samartpro